อาจารย์ให้แค่คนละชิ้นครับ อย่าเอาหลายต้องแบ่งหมู่นำครับ เออหมูทอดชิ้นหนึ่งแล้วก็เอากุนเชียงเอาเอาไข่เอาหยังนำหมูทอดได้คนละชิ้นครับ เออของดีมีหน่อยต้องแบ่งกันกิน เอาหลายอยู่มันก็หลายคนเนาะ เออ ครับหมูทอดเอาคนละชิ้นครับ หมูทอดเอาคนละชิ้นต้องกินนำกันแบ่งนำกันจั่งแซบ เออนั่นล่ะ มีหยังแบ่งกันกิน
ไปไหมล่ะไปไหมล่ะ
อ่าเข้ามาอีกละ
เร็วอาจารย์
บัก อืม เออไป เออ นั่นล่ะ เออ ไป นายโยมาบ่นี่ โอ้ย อ่ามามา